ไปที่จังหวัดลพบุรีกันสักหน่อยคุณผู้ชมเกิดเหตุการณ์ลิงค่ะเข้าไปกระโดดแย่งถุงกับข้าวจนทำให้คนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์อยู่นะคะรถล้มเสียหายส่วนคนขับได้รับบาดเจ็บสุดท้ายลิงค่ะแย่งกับข้าวไปได้แค่ถุงเดียวเพราะว่ามีพลเมืองดีเข้ามาช่วยไว้ทันค่ะ ไปชมภาพเหตุการณ์นี้กันหน่อยคลิปจากกล้องวงจรปิดนะคะคือต้องบอกว่าลิงเยอะจริงๆที่จังหวัดลพบุรีนะคะแล้วก็มีคนเขาขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยมาแล้วปีนขึ้นไปบนรถจักรยานยนต์จนรถล้มค่ะเนี่ยแหละค่ะพอรถล้มแล้วยังไงคะลิงตัวอื่นวิ่งเข้ามาอีกเอาวิ่งเข้ามาค่ะสุดท้ายไปยังไงคะแย่งถุงกับข้าวแย่งกันไปยื้อกันไปกันมาสุดท้ายลิงได้ไป1ถุงค่ะแต่ว่าคนขับเขารถล้ม
อืม
ก็เลยได้รับบาดเจ็บคุณอ้านแต่ว่าคนที่ทำให้ล้มคือตัวแรกนะแล้ววิ่งกลับไปตัวที่2ก็วิ่งข้ามเลนมาเลย
ไม่ไหวจริงๆเจอแบบนี้โอ้โหกระโจนขึ้นมานั่งเบาะท้ายเพื่อที่จะแย่งถุงแกงหรือว่าถุงกับข้าวนั่นเอง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะนะคะนี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ริมถนนพระปางสามยอดค่ะบันทึกภาพขณะที่มีคนขับขี่รถจักรยานยนต์เลี้ยวขวาผ่านเส้นพระปางสามยอดขณะที่กำลังชะลอรถลิงก็วิ่งกระโดดขึ้นไปบนเบาะหลังทำให้รถจักรยานยนต์ล้มลงแล้วก็ถูกลิงชิงถุงอาหารไปได้1ถุงจังหวะนั้นมีลิงอีกตัวหนึ่งวิ่งข้ามถนนเข้ามาแย่งถุงอาหารอีกถุงหนึ่งที่ตกอยู่ด้วยแต่ว่าผู้ขับขี่รีบมาแย่งคืนไปได้นะคะคนขับขี่เนี่ยเสื้อสีชมพูเนี่ยนะคะเขาเล่าว่ากลับจากซื้อข้าวที่ตลาดพอถึงที่เกิดเหตุมีลิงตัวใหญ่วิ่งตามก็เลยขับรถหนีลิงแต่มีลิงตัวหนึ่งกระโดดขึ้นมาบนเบาะรถค่ะพยายามจะชิงถุงอาหารจนรถล้มลิงได้ถุงอาหารไป1ถุงจึงร้องขอความช่วยเหลือนะคะร้องขอความช่วยเหลือจากคนแถวร้านซ่อมรถนั่นแหละตะโกนช่วยไล่ฝูงลิงหนีไปเหตุการณ์นี้ยอมรับว่าตกใจแต่ว่าไม่ได้เจ็บมากเป็นแผลที่เท้าเล็กน้อยรถก็เสียหายเล็กน้อยไม่ได้คิดโกรธแค้นหรือว่าอาฆาตลิงแต่อย่างใดนะคะไม่ได้คิดไปแจ้งความเอาผิดกับลิงด้วยก็เข้าใจว่าลิงคงหิวมากๆถึงมาแย่งถุงกับข้าวไปล่าสุดเทศบาลเมืองลพบุรีลงพื้นที่ไปสอบสวนแล้วก็เขาบอกว่าลงไปที่สวนของลิงด้วยนะคะอยู่บริเวณอำเภอเมืองนี่แหละค่ะตรงตำบลโพเก้าต้นเป็นการสร้างกรงขนาดใหญ่รองรับการย้ายลิงจากบริเวณศาลพระกาฬพระปางสามยอดแล้วก็ในตัวเมืองลพบุรีไปอยู่ด้วยนะคะวันนี้ก็คือเลยเป็นการบิ๊กคลีนนิ่งด้วยนะเตรียมความพร้อมก่อนจะย้ายลิงเข้าไปอยู่เป็นฝูงๆก็คือจะไปอยู่ในกรงแล้วนะคะคาดว่าจะย้ายลิงลพบุรีไปล็อตแรกได้ภายในเดือนนี้ค่ะ
อืม อื ม แต่จุดที่รถล้มเนี่ยนะครับก็อยู่หน้าคลินิกอยู่เหมือนกันนะคุณรัน
ใช่ค่ะ
นะฮะอยู่หน้าคลินิกพอดีเลยทีเดียวนะครับก็คงจะมีการทำแผลปฐมพยาบาลในเบื้องต้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องชื่นชมพี่คนนี้นะครับน่าจะอยู่ที่อู่ซ่อมรถแห่งนี้ก็คือเป็นบริเวณใกล้เคียงกันเนี่ยฮะก็เข้าไปทำหน้าที่เป็นพลเมืองดีนะช่วยสอบถามนะแล้วก็คงจะ ช่วยปฐมพยาบาลด้วยแล้วก็เป็นช่างนี่นะครับ <laughs> ก็นะฮะในส่วนของนะฮะกระจกรถก็คงจะหลุดไปเช่นเดียวกันโอ้โหนะฮะถุงแกงก็ขาดหลุดรุ่ยแต่ก็ยังสามารถรับประทานได้อยู่นะสำหรับถุงนี้นั่นเอง
ใช่ค่ะ เออ อ๋อแต่สงสัยเหมือนกันถ้าอาหารเป็นแบบผัดเผ็ดอย่างเงี้ยลิงจะกินได้ไหมมันเผ็ดเออนะไม่แน่ใจเหมือนกันถ้ามาแย่งถุงนี้ไปเนี่ยนะคะ
ก็ต้องปล่อยให้กินไปเลยนะฮะหรือว่าอาจจะชินแล้วเพราะว่ากินหลายรสชาตินั่นเอง
เออ ค่ะ
อะไรบ้างครับตอนที่ลิงมันก่อเหตุ
ก็ผมกำลังทำรถอยู่ไม่ได้ยินเสียงรถล้มครับครึ้มแล้วก็วิ่งออกมาดูก็ลิงอ่ะมันได้เอาแกงเขาไปหนึ่งถุงวิ่งขึ้นไปในตรงช่องเนี้ย
ครับ ครับ
ครับหนึ่งถุงแล้วก็
ทำไมงี้พี่
ไปดูเขาว่าเขาเป็นอะไรยังไงแล้วก็เลยเอาเดินย้อนกลับมาเอาโทรศัพท์ไปถ่ายถามก็เลยว่า
อืม
โดนลิงทำร้ายไหมอะไรทำร้ายไหมเนี่ยครับว่ามันเกิดจากลิงจริงไหมอะไรเขาบอกก็ในตามผมจะมีข้อมูลอยู่แต่ตามคลิปเลยว่ามันโดนเขาโดนทำร้ายลิงจริงไหมจริงแล้วผมก็ไปย้อนกล้องวงจรปิดดูก็ตามคลิปเลยครับตามกล้องเลยว่ามันโดนลิงจากตรงนั้นอ่ะออกจากตรงนั้นที่กระโดดขึ้นรถเขาที่เกาะเขาแล้วก็เขาก็ตกใจล้มแล้วก็เนี่ยรุมแย่งเขาของเขาใช่ครับ
คลิป ครับ ครับ แย่งเขา กี่ตัวเว้ย
ตอนขึ้นรถมันขึ้นแค่ตัวแต่ตอนไปรุมนะมันผมไปนะมันผมไล่ได้มันไล่ได้แล้วครับเพราะว่าเขา
ครับ ครับ
เพราะความเคยชินที่เราเคยดุเคยอะไรตรงเนี้ยเขาก็ได้ยินเสียงเขาก็หนีครับ
เคยเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหม
ก็เกิดประจำนะ หลังจากนั้นก็ตรงเนี้ยผู้หญิงตรงเนี้ย
ครับ
แต่ว่าผมไม่ได้ยินเสียงเขาไว้อะไรเงี้ยแต่น่าจะขึ้นรถหรือว่าอะไรแต่ว่าผมทำรถอยู่
ครับ
ก็ไม่ได้ว่างไปดูกล้องให้นะให้แต่จริงกล้องอะมันดูได้ตลอดมันเกิดประจำเนี่ยครับ
อืม
ทุกวันลองได้เลยประมาณ6 โมง 7 โมงอะตรงหัวมุมตรงธนาคารออมสินน่ะถ้าใครซื้อกับข้าวมาหรืออะไรจะโดนแย่งประจำ
ครับ ขี่รถมอเตอร์ไซค์นะโดนแย่ง
ใช่ครับ ใช่
รถล้มเลยบางคนก็รถล้มแบบรายนี้
ก็บาง ครั้งก็ไม่ล้มบางอะไรก็แล้วแต่โดยส่วนมากจะโดนปล้นหมด
อืม อืม
ครับประจำรถสองแถวประจำ
อืม ครับ
ครับนั่นประจำอยู่แล้ว เรื่องเนี้ย
แล้วร้านเราเป็นไงบ้างอะโดนไหม
ก็โดนทุกวันนะครับโดนทุกวันดูกล้องย้อนดูกล้องได้วันนี้มันโดนทุกวันอยู่แล้ว
โดน โดนอะไรบ้างอะมันเอาอะไร
ก็โดนของน้ำเนิ้มถ้าเลย
อ๋อ
ไม่เอาวางไว้เราไม่เก็บอะไรเงี้ยนะก็บางทีก็เข้ามาในบ้านเอายางในมั่งอะไรบ้าง
เอาเหรอ
ใช่ครับเป็น
เราอยากจะฝากถึงกรมอุทยานยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆนะผมอยากให้กรมอุทยานนะ มาอยู่ตั้งแต่เช้ายันเย็นน่ะส่งสักคนหนึ่งมาอยู่ทุกจุดนะครับแล้วคนจะรู้เลยว่าความเดือดร้อนของประชาชนตรงนี้เป็นยังไง
ครับ
นะครับ หรืออยากรู้ว่าเอ๊ะความเสียหายนะมันขนาดไหนลองตั้งศูนย์นะครับตั้งศูนย์หรืออะไรก็ตามนะครับ ว่าอ้าวหนึ่ง ตั้งศูนย์เลยครับใครที่ถูกลิงกัดลิงทำร้ายไปหาหมอหรือว่ารื้อรถหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย แล้วให้ไปลงแล้วเขามีใบเสร็จให้เขาไปลงเลยว่าอันเนี้ยใบเสร็จตามนี่เลยดูว่า1 เดือน2 เดือน3 เดือนหรืออะไรก็ตามมันความเสียหายของประชาชนหรือว่าความเดือดร้อนของประชาชนอะขนาดไหนแค่นั้นเองครับผมอยากฝากไว้เท่านี้นะครับ จริงๆอะคนหนึ่งคนเดือดร้อนคือคนในพื้นที่นะครับ คือบางคนมาอยู่ในพื้นที่แค่ผ่านไปผ่านมาหรือว่า2-3 ชั่วโมงอะไรเงี้ยมันไม่ได้อันนั้นต้องลองมาอยู่สัก2-3 วันอะไรเงี้ยจะรู้เลยว่า อยู่ใน 24 ชั่วโมงเลย3 วันเนี่ยจะรู้เลยแค่3 วันเนี่ยจะรู้เลยว่าความเดือดร้อนของประชาชนขนาดไหน ผมไม่ได้รังเกียจลิงไม่ได้อะไรนะครับเพราะหนึ่งลพบุรียังไงต้องมีลิงนะครับแต่ขอแค่ว่าลิงส่วนของทั้งตึกหรืออะไรเอาออกไปอยู่แค่ปางสามยอดศาลพระกาฬอะไรให้คนต้องมาต้องได้เห็นลิงครับไม่ได้รังเกียจหรือว่าไม่ได้อะไรนะครับชีวิตผมก็คือเราก็เติบโตมาก็เจออยู่แล้ว แต่ทุกวันเนี้ยมันมากจัดมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนผมบอกเลยว่าประชากรมากจัดมันเลยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ นะครับหนึ่งจริงอยู่สอง ที่บอกว่ามันหิวอะไรหิวดิครับเมื่อก่อนมี10 ตัว20 ตัวตอนนี้เป็นหมื่นเป็นพันอะไรเงี้ยมันก็ธรรมดามันมากขึ้นอ่ะประชากรมากขึ้นเหมือนเรามีคนอยู่5 คนในบ้านแต่ทุกวันนี้มี20 คนก็ต้อง ออกไปหาของกินจากตรงอื่นจากจุดที่มีจุดอะไรเงี้ย ครับ แต่ถามมาดีนะครับที่มีจุดว่า ไม่ให้อาหารลิงหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องมีจุดให้แต่ว่า
ให้
เมื่อก่อนเนี่ยยิ่งกว่านี้นะครับแต่ว่าพอเขามีจุดให้จุดใดมันก็ไม่เลอะละอะไรใหญ่แล้วก็มันก็ลิงก็เริ่มแบบว่า
ครับ
เมื่อก่อนยิ่งกว่านี้นะต้องบอกตรงนะรถสองทงสองแถวอะไรถามได้เพราะหนึ่งคนมันก็โปรยเรื่อยโปรยเรื่อยมันก็จำไงแต่จริงอะมนุษย์ก็ด้วยนะคือหนึ่งก็โปรยให้เขาเคยชินเขาก็รู้